เพื่อนๆคะมาดูต้นมะพร้าวด้วยกันค่ะ เช้าๆสดชื่นแจ่มใสอากาศดีๆมาดูต้นมะพร้าวกันนะคะค่ะมะพร้าวที่สวนป้านางค่ะคุณลุงเป็นคนปลูกนะคะป้าไม่ได้เป็นคนปลูกค่ะเพื่อนๆค่ะกำลังออกจันอยู่ก็มีนะคะเพื่อนๆมะพร้าวก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะ เริ่มต้นการปลูกมะพร้าวก็คือปลูกมาได้ประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้วค่ะก็มี หลายรุ่นรุ่นแรกก็ให้ผลผลิตต้นสูงแล้วค่ะบางบางรุ่นก็กำลังต้นยังเตี้ยอยู่นะคะบางรุ่นก็กำลังเริ่มจะออกจันทร์ครั้งแรกค่ะ มะพร้าวเป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆ โรคแมลงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะก็จะมีพวกด้วงบ้างแต่เราก็สามารถที่จะป้องกันได้ค่ะ ในสวนก็จะปลูกทั้งมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวกะทิค่ะลูกใหญ่ๆโตๆนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมค่ะแต่ส่วนมะพร้าวน้ำหอมจะให้ผลผลิตได้เร็วค่ะสามปีก็เริ่มจะให้ผลผลิตแล้ว ระยะเวลาที่จั่นบานนะคะจั่นของมะพร้าวบานก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย วันเราก็สามารถเก็บมะพร้าวน้ำหอมไปทานอร่อยๆได้ค่ะเพื่อนๆ